ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสามัคคีอนุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลผู้ทำข้อตกลง นางสาวสิริการช่วยจันทร์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสามัคคีอนุสรณ์ รับเงินเดือนในอันดับ คศสาม อัตราเงินเดือน สี่หมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบ บาท ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการของผู้บริหาร ผู้บริหารร่วมกับครูและบุคลากร จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา จัดโครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ปรับโครงสร้างหลักสูตร จัดรายวิชาเพิ่มเติมต้านทุจริต เพิ่มและปรับตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทาง ครบทั้ง แปด กลุ่มสาระ จัดทำหลักสูตรบูรณาการกับการใช้หลักสูตรเรียนรู้ท้องถิ่น และบูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้ครูทุกคนจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งผลให้โรงเรียนสามัคคีอนุสรณ์ได้รับรางวัลเกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีนักเรียนได้รับคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบสองรายวิชาคือ วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนสามัคคีอนุสรณ์ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารงานตามโครงสร้างสี่ฝ่ายงาน จัดทำคำสั่งมอบหมายงาน นิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการสถานศึกษา อยู่ในระดับมากที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ย สี่จุดแปดสาม และโรงเรียนสามัคคีอนุสรณ์มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน เก้าสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง ระดับผ่านดีเยี่ยม สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้บริหารกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ พัฒนานวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างชัดเจน โดยผู้บริหารใช้นวัตกรรมการบริหารแบบมีส่วนร่วม สามัคคีโมเดล สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ครูและบุคลากรร้อยละหนึ่งร้อย นำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการจัดโครงการชุมชนสัมพันธ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชนอย่างสร้างสรรค์ ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการที่ปรึกษา คณะกรรมการส่งเสริมสุขภาพ เครือข่ายศิษย์เก่า เครือข่ายผู้ปกครอง และวิทยากรภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการรำมโนรา ด้านกีฬาฟุตบอล ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับการยอมรับจากชุมชน มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งผลให้นางสาวศิริการช่วยจันทร์ได้รับรางวัลเหรียญทอง ประเภทผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ จากการประกวดรางวัลผู้ทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ดภาคใต้ ครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับรางวัลผู้ที่มีจรรยาบรรณทางวิชาชีพดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการบริหารแบบมีส่วนร่วมในยุคดิจิตัล ด้วยสามัคคีโมเดล สู่ห้องเรียนแห่งความสุข เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โรงเรียนสามัคคีอนุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง เป้าหมายการดำเนินการ เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง ผู้เรียนมีผลการสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต เฉลี่ยเพิ่มสูงขึ้นร้อยละสาม หรือสูงกว่าระดับประเทศ สอง ครูร้อยละแปดสิบ จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สาม ครู บุคลากร ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน ร้อยละแปดสิบ มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในยุคดิจิตัล สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาหนึ่งนวัตกรรม เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง ผลการประเมินมาตรฐานการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มาตรฐานที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพของผู้เรียนอยู่ในระดับดีเลิศ สอง ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning อย่างมีประสิทธิภาพ สาม เกิดความร่วมมือระหว่างครู บุคลากร ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลโรงเรียนที่สูงขึ้น และมีความพึงพอใจต่อการใช้นวัตกรรมการบริหารแบบมีส่วนร่วม สามัคคีโมเดล อยู่ในระดับดี สี่ โรงเรียนมีนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาที่เป็นแบบอย่าง และได้รับการยอมรับ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ผู้บริหารกำหนดนโยบายบริหารจัดการศึกษา โดยอาศัยหลักการมีส่วนร่วม ยึดหลักการทำงานด้วยความสามัคคี โดยใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม สามัคคีโมเดล ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ หนึ่ง S Survey สำรวจ สำรวจศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการของชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สอง A Analyze วิเคราะห์ ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาปัจจุบัน กำหนดนโยบาย ทิศทางการดำเนินงาน บริหารจัดการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วม สาม M Management การบริหารจัดการ ผู้บริหารคิดค้น ปรับเปลี่ยนการบริหารสถานศึกษา โดยมีนวัตกรรมการบริหารเชิงรุก ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา สามัคคีโมเดล สู่ความสำเร็จ สี่ A Act ปฏิบัติ ประกาศนโยบายให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรับทราบ และดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน นิเทศ กำกับ ติดตาม และการประเมินผล พร้อมทั้งสนับสนุนการใช้นวัตกรรม สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดการเรียนรู้ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ห้า K Knowledge ความรู้ ส่งเสริมสนับสนุน จัดสอนซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนที่มีปัญหาการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต หก K Knit ประสานงาน ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมสามัคคีโมเดล ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนาของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เจ็ด E Evaluate ประเมินผล ผู้บริหาร นิเทศ กำกับ ติดตาม สนับสนุน ช่วยเหลือและให้คำแนะนำในการดำเนินโครงการ กิจกรรม การจัดการเรียนการสอน ใช้การนิเทศภายใน กิจกรรม พี แอล ซี การเสวนาสะท้อนผลหลังการปฏิบัติ เอ เอ อาร์ อย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่อง แปด E Expand พัฒนาต่อยอด สรุปและรายงานผลการดำเนินงาน นำข้อมูลมาพัฒนา ปรับปรุง วิเคราะห์ เพื่อวางแผนการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับปฐมวัย ผลการประเมินพัฒนาการเด็กระดับปฐมวัยทั้งสี่ด้าน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกหก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดแปดแปด ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่านักเรียนมีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดห้าห้า ความสามารถในการคิดเป็น ทำเป็นของผู้เรียน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดสี่สอง ผลการประเมินการทดสอบความสามารถด้านการอ่านออกของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คะแนนเฉลี่ยรวมสองสมรรถนะ ร้อยละ แปดสิบหกจุดหกสาม สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองสมรรถนะ ร้อยละ เจ็ดจุดหกสาม ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คะแนนเฉลี่ยรวมร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าสี่ สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองสมรรถนะ เฉลี่ยร้อยละ สิบเก้าจุดเจ็ดหก ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก คะแนนเฉลี่ยรวม สี่ รายวิชา ร้อยละ ห้าสิบสามจุดแปดแปด สูงกว่าระดับประเทศทั้งสี่กลุ่มสาระ เฉลี่ยร้อยละ สิบสองจุดห้าห้า ส่วนที่สาม การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานในการขับเคลื่อนจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง จุดเน้น สี่มุ่ง ห้าเสริม หกเพิ่ม ดังนี้ สี่มุ่ง หนึ่ง มุ่งปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบ หกจุดศูนย์สี่ มีคะแนนคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีขึ้นไป ผู้เรียนร้อยละ หนึ่งร้อย ได้รับการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ ศาสนา และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ได้รับการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย มีความรักและภูมิใจในความเป็นไทย สอง มุ่งเตรียมความพร้อมเด็กปฐมวัย ครูปฐมวัยร้อยละ หนึ่งร้อย พัฒนาหลักสูตรปฐมวัย และจัดประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน เด็กปฐมวัยร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกหก มีผลการประเมินพัฒนาการทั้งสี่ด้านอยู่ในระดับ สาม ขึ้นไป สาม มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนระดับชั้น ป สาม ถึง ป หก ร้อยละ หนึ่งร้อย ได้รับการคัดกรองผ่านระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษ ได้รับการส่งเสริม พัฒนาศักยภาพตามพหุปัญญารายบุคคล ให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ มุ่งพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูร้อยละ หนึ่งร้อย จัดทำแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan พัฒนาตนเองและวิชาชีพ ร่วมกิจกรรม พี แอล ซี ได้รับการพัฒนาสมรรถนะที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานด้านภาษาอังกฤษ และด้านเทคโนโลยีดิจิทัล สอนตรงวิชาเอก และมีความเชี่ยวชาญในวิชาที่สอน ห้า เสริม หนึ่ง ส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดทำแผนรักษาความปลอดภัยสถานศึกษา ร่วมกับตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดเวรรักษาความปลอดภัยแก่สถานศึกษาทุกวัน ผู้เรียนร้อยละ หนึ่งร้อย มีความรู้ความเข้าใจ และทักษะเพื่อรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ทุกรูปแบบ ผู้เรียนร้อยละ หนึ่งร้อย ปลอดบุหรี่ สารเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีสภาพภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมสวยงาม มีความพร้อมและปลอดภัย สอง ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ครูร้อยละ หนึ่งร้อย จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีความรู้ ทักษะการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีสมรรถนะด้านการพัฒนาหลักสูตร ใช้สื่อนวัตกรรม การวัดและประเมินผล เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย สาม ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นักเรียนทุกคนผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในกิจกรรมชุมนุม ได้แก่ ชุมนุมกีฬา ชุมนุมคำคม ชุมนุมมโนรา ชุมนุมเสมารักษ์ และชุมนุมรักสิ่งแวดล้อม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมแนะแนว สี่ ส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ คัดกรองนักเรียน จัดทำแผน ไอ อี พี และแผน ไอ ไอ พี ร้อยละหนึ่งร้อย นักเรียนพิการเรียนรวมร้อยละหนึ่งร้อย ผ่านเกณฑ์การประเมินตามแผน ไอ อี พี นาย Suppachai Thonrong และนางสาวสุภักดิ์เศรษฐสุข ได้รับการอบรมให้มีความรู้และทักษะในการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในสถานศึกษา สถานศึกษาขอรับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ให้แก่นักเรียนพิการเรียนรวมจำนวน หก คน ห้า ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้และการบริหาร ครูร้อยละหนึ่งร้อยจัดการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา สมัครและใช้งานระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค Content Center นักเรียนป สาม ถึงป หก ร้อยละหนึ่งร้อย สมัครและใช้งาน ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค Content Center นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย เข้าถึงสื่อเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัยผ่าน ดี แอล ไอ ที หก เพิ่ม หนึ่ง เพิ่มทักษะการอ่านการเขียนและการคิดคำนวณ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบจุดห้าห้า มีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ระดับดีขึ้นไป ผู้เรียนร้อยละ หกสิบแปดจุดสามสาม มีผลการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับ สาม ขึ้นไป ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบสามจุดสี่เจ็ด มีผลการประเมินการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียนในระดับดีขึ้นไป สอง เพิ่มทักษะอาชีพ และขีดความสามารถในการแข่งขัน ผู้เรียนร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการส่งเสริมทักษะอาชีพ ได้แก่ การรำมโนรา การร้อยลูกปัดมโนรา การปลูกผัก เลี้ยงปลาดุก การทำเซรั่มน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น กีฬาเปตอง ฟุตบอล เป็นต้น ซึ่งจัดการเรียนรู้บูรณาการกับการเรียนรู้ทั้งแปดกลุ่มสาระ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สาม เพิ่มโอกาสทางการศึกษาด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักเรียนร้อยละ เก้าสิบสี่จุดเก้าสาม ได้รับทุนการศึกษา สถานศึกษามีภาคีเครือข่ายในการช่วยเหลือเด็กตกหล่นและออกกลางคัน กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ได้แก่ เครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายกรรมการที่ปรึกษา เครือข่ายส่งเสริมสุขภาพนักเรียน เครือข่ายตัวแทนผู้ปกครอง และเครือข่ายผู้นำชุมชนในท้องถิ่น สี่ เพิ่มความเข้มแข็งระบบการนิเทศและการประกันคุณภาพ ผู้บริหารมีการนิเทศ กำกับ ติดตามการจัดการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเข้มแข็ง เป็นระบบและต่อเนื่อง ห้า เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา สร้างเครือข่ายความร่วมมือ ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม และใช้นวัตกรรมการบริหาร สามัคคีโมเดล นำระบบฐานข้อมูลสารสนเทศที่เป็นดิจิทัล เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการงานสี่ฝ่าย หก เพิ่มความสุขให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษามีมาตรการด้านความปลอดภัย ปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อมให้มีความสวยงามและปลอดภัย ปรับปรุงพัฒนาห้องน้ำห้องส้วม ตามโครงการสุขาดีมีความสุข จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้เรียน จัดกิจกรรมสร้างขวัญและกำลังใจ แก่ครูและบุคลากร การบริหารสถานศึกษาของผู้บริหารเป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการและแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้าในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านอาคารสถานที่ ด้านบุคลากร ด้านงบประมาณ และด้านคุณภาพผู้เรียน โดยการนำของนางสาวศิริกาญจน์ ช่วยจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสามัคคีอนุสรณ์